Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอร์ดเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป UG Phone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังปลดเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ UG Phone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ GVIP ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
Ctrl Z เผื่อมีตี้รับอยู่ เออใช่เพราะว่าตอนนี้มันมีระบบรับปาร์ตี้แล้วนี่หว่าไหนดูสิกดค้นหาช่วงเลเวลเราสิ นี่ไงหนอนแดง66ถึง81ไม่ได้เดี๋ยวเราก็82แล้ว80ถึง95คุกคุกคุกหนอนแดงไม่พ่วงอ่ะหนอนแดงไม่พ่วงจอย จำนวนในปาร์ตี้เต็ม ขอบคุณ อันนี้81อ่ะ81ก็ได้ไหมขอจอยไปก่อน เต็ม เต็มหมดให้ตายเถอะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเก็บคนเดียวก็ได้ เออไปคุกสิครับทอคนไม่เยอะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คนไม่เยอะครับปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนเยอะไม่เยอะปัญหามันอยู่ที่ไปมาแล้วเมื่อกี้ต้น stream ครับผมแม่งโดน Injustice Sonic Bow ไส้ไหลครับโดน Sonic Bow ไส้ไหลเลยเออ โดน Sonic Bow ไส้ไหลกลับเมืองเลยครับผม และอีกอย่างนึงคือหาตี้ไม่ได้แล้วเราเป็นตัวตีใกล้อ่ะเราเป็นตัวตีใกล้แม่งเดินตีไม่ทัน เดินตีไม่ทันไอ้พวกตัวตีไกลเดินวนอยู่แบบ รอบนึงอ่ะได้ตีตัวเดียวอ่ะ เออ เดินวนรอบนึงได้ตีตัวเดียวอ่ะคือต้องหาตี้ก็เดี๋ยว85จะไปคนคุกครับ85ค่อยไปเพราะว่าเขาจะรับตี้เวล85กันพอเราได้ตี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะตีไม่ได้เนี่ยมันก็ยังมี EXP ที่แบบแชร์มาจากคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ไงเออแต่พอไม่มีตี้ปุ๊บไปเดินเมื่อกี้เวลแม่งไม่แทบไม่ขึ้นเลย EXP มันดีจริงเว้ยเออเข้าห้องน้ำแป๊บ เห็นแล้วหมันเห็นแล้วหมัน ออสฟ้าตีบวก4หรือยังไม่ได้ตีครับผม นี่ก็ภูมิแพ้จะเกิดใช่ไหมเออเป็นภูมิแพ้เหมือนกันครับ ครับ Gunslinger ขี้เกียจเล่นอาชีพอื่นเลยใช่ไหมเออ Gunslinger ก็ดีถ้าเราเล่นเพื่อฟาร์มเพื่อความสนุกอะไรเงี้ย Gunslinger ผมว่าเป็นอาชีพที่เล่นได้เพลินๆเลยนะดีด้วยแล้วตอนนี้กิจกรรมดีๆก็มีแจกปืนสบาย การแมงทองประมูลเท่าไหร่นะฮะเห็นว่าจบไป2 ล้านว่าไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่ได้ตามดราม่าด้วยรู้แต่ว่ามันเป็นดราม่ากันอยู่อะมันดราม่าเรื่องอะไรวะมีใครตามบ้าง ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตามดราม่าเท่าไหร่เว้ย อะไรที่อ่านแล้วมันแบบ ส่งผลลบต่อจิตใจผมจะไม่ค่อยหาอ่าน แต่คือก็อดไม่ได้เนาะเราก็เป็นแบบคนเล่นเกมไงเราก็ได้ยินมาบ้างว่า อะไรว่าดราม่าการ์ดแมงทอง2 ล้านผมยังงงอยู่เลยว่าเมื่อมันมีการซื้อขายแล้วมันดราม่าได้ยังไงวะสงสัยตรงนี้แหละ เล่นแอดกับโลกนะตอนไปตอน80ตลอดใช่ไหม คุกใช่ไหมคนมันเยอะตอนนี้เพราะว่าคุกไปคูณ EXP แบบหนักมากยอมรับเลย EXP จากคุกตอนนี้คือมหาศาลจริงนะฮะคือถ้าได้ตี้นี่คือสบายเลยอะแล้วยิ่งเป็นตัวตีใกล้ด้วยโอ้โหไปเดินมางอกมาแงกมางอกมาแงกไม่ได้ตีเลย ไปมาแล้วฮะแล้วพอแบบไปเดินอ่ะได้ฉันไปคนเดียวไปคนเดียวไส้ไหลโดน Injustice Sonic Bow ไปทีกลับบ้านเก่า โอเคออสได้เดินเวียนเทียนเดินวนไม่เจอมอนอย่างน้อยคือต้องหาตี้ให้ได้อะถ้าเราหาตี้ได้อะเราก็จะแบบสบายเว้ยถ้าเราหาตี้ได้อะ คือถ้าเราหาตี้ได้อย่างน้อยมันการันตีแน่ๆแล้วไงว่า เราได้ EXP จากคนอื่นแน่นอนในตี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนที่เข้ามาตี้กัน12คนมันก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าทุกๆ1คนที่เข้ามาในปาร์ตี้เนี่ยมันจะได้รับ EXP เพิ่มขึ้น 10% นั่นหมายความว่าถ้าในตี้คุณมี12คนคุณจะได้รับ EXP มากกว่าปกติ 120% นั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่าถึงแม้ว่าจะมีใครคนนึงตีช้าไปบ้างเป็นพระ buff บ้าง EXP ก็ยังมากกว่ากันไปเท่าตัวอยู่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ปาร์ตี้เนี่ยบางคนเขาถึงไม่ได้ซีเรียสมากว่าเอ้ยจะมีคนแบบบางคนแบบแป๊บนึงบางคนแต่ก็ไม่ควรนะผมบอกเลยไม่ควรนะอะไรอย่างนี้ไม่ชอบด้วย หมายถึงว่าจะมีบางคนเป็นพระบ้างบางคนก็จะแบบจิตซีเรียสจริงจังไงเคยปะเวลาแบบจะคิดอะไรแบบเฮ้ยมี5คนมันต้องหาร5ทั้ง5คนต้องตีให้เร็วมันจะได้คุ้มๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกพระมัน buff ไม่ได้เสียเวลาพระไม่ได้ตีมอนอะไรอย่างงี้คือเขามีระบบ EXP Party Bonus ไว้ก็เพื่อมาชดเชยอะไรในส่วนนี้แหละว่ามันจะต้องเป็นพระ buff บ้างอะไรอย่างเงี้ย ขอดู status หน่อยตามนี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นสายกึ่งปั่นกึ่ง cri นะฮะแต่ว่าจะ NN ไปทาง critical เยอะนิดนึง ชั่วโมงเดียวก็90แล้วกดแค่คูณ50ใช่ถ้าเล่นจริงๆจังๆอ่ะแป๊บเดียวแหละ90แล้ว ตั้งตีหามอนไม่เจอเดินเวียนเทียน <laughs> มาโคเดินได้ปะ <laughs> ไม่ได้ ยืนเก็บที่เขาด้านล่างซ้ายนะตัวหนอนเกิดตลอดไอ้บนเขาล่างซ้ายเนี่ยเหรอหนึ่งเกิดตลอดเลยเหรอ โอ้ my god ถ้าตั้งตีหามอนไม่เจอเดินมาอีกแล้ว ไอตัวไถขา ห้ามลงไปมองหน้ามันเด็ดขาดลงไปมองหน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวมันแง้วแง้วให้อุ้ม ลองว่างค่อยกลับมาเล่นจริงจังนะทำของ Gunslinger ไม่รู้ต้องใช้งบกี่ M โอ้ถ้าเกิดจะกลับมาเล่นจริงๆอ่ะแนะนำให้เล่นตอนนี้ครับเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมแจกคอร์สฟ้าอยู่ครับเซิร์ฟเวอร์คูณแจกคอร์สฟ้าจากการสร้างตัวใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยนะบอกเลยว่า ถ้าไม่กลับมาเล่นตอนนี้เนี่ยจะลำบากนะคือถ้าเกิดในช่วงที่ไม่มีคอร์สฟ้าเนี่ยตัวละครที่ไม่มีคอร์สฟ้าไม่ดีเลยผมบอกเลยคนที่เล่นไปไกลๆแล้วก็จะต้องกลับมาสร้างคอร์สฟ้าใหม่เลยนะสร้างตัวใหม่เพื่อเอาคอร์สฟ้าแล้วมันใส่คลังไม่ได้ด้วยนะเท่ากับว่าคุณต้องเล่นตัวใหม่อะเป็นตัวหลักไปเลยอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดคุณจะกลับมาเล่นตอนนี้นะแนะนำว่ากลับมาเล่นตอนนี้ดีที่สุดแล้วครับ อันนี้แบบจากแบบคำแนะนำจริงๆนะมันแบบมีประโยชน์จริงคอร์สฟ้าเนี่ยได้ใช้เยอะด้วย120ได้คอร์สหัวใจเหรอครับใช่ครับผม เวล80แล้วใช่ไหม Gunslinger ถ้า80แล้วก็เอาคอร์สฟ้าได้แต่จริงๆควรจะเล่นให้ถึง100ครับยิ่งเป็น Gunslinger ด้วยยิ่ง100ง่ายเลยเพราะว่าคลาสปกติเนี่ยมันจะต้องไป1ถึง99แล้วจุติไป1ใหม่แล้วก็ถึง99ใหม่แล้วก็ค่อยเป็น100ถูกปะแต่พวกอาชีพพิเศษ extension class เนี่ย Gunslinger นินจาเนี่ยมัน199แล้วก็100เลยนะครับมันไม่ต้องแบบกลับไปจุติใหม่ทำให้เล่นถึงเลเวล100ง่ายมาก100เนี่ยคุณจะได้ชุดเซต Time Keeper เซต2ถามว่าไอเซต Time Keeper เซต2เนี่ยมันใส่คลังได้อะพี่จะไปรีบเอาทำไมแต่สิ่งหนึ่งที่หาไม่ได้คืออาวุธครับอาวุธเนี่ยจะได้เมื่อคุณเลเวล100เท่านั้นนะครับแล้วก็จะต้องไปคุยกับ NPC เพื่อไปรับมาแต่ว่ามันไม่สามารถใส่คลังได้ครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเล่นให้เลเวล100ก็จะดีนะครับซึ่งจริงเลเวล100ก็ไม่ยากหรอกอย่างที่บอกมันไม่ต้องกลับไปจุติอ่ะ EXP มันก็โอเคแต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเดี๋ยวคุณไปหาซื้ออาวุธในเกมเอาก็ได้อ่ะก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าอาวุธที่ได้จากแจกเนี่ยผมว่ามันดีมันใช้ได้ยัน175เลยแหละถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปแบบไม่มีเงินซื้อของในเกมจริงๆนะแต่ถ้าของในเกมมันก็ดีกว่าแหละ เดี๋ยวไปเจอเวลให้100ใช่ไหมสู้ๆนะครับผมแนะนำว่าให้100นะเซต Time Keeper เซต2คือดีงามมากคือได้มาเนี่ย ผมใช้คำว่าจบได้เลยอ่ะคือคุณไม่ต้องไปขวนขวายหาอย่างอื่นเลยไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามนะถ้าคุณมีเซตไอคอร์สฟ้า80กับไอเซต Time Keeper เซต2ที่เลเวล100เนี่ยคุณไม่ต้องไปขวนขวายหาของอย่างอื่นอีกเลยอ่ะคุณใช้มันไปยาวได้ยัน175เลยย้ำว่าของในเกมอ่ะถ้าเอาไปตีบวกเอาไปใส่เซตอ่ะก็ยังดีกว่านะแต่ในกรณีถ้าคุณไม่มีเงินไงนึกออกไหมถ้าคุณไม่มีเงินอ่ะก็ไม่ต้องอ่ะนึกออกไหมถ้าไม่มีเงินคุณก็ใช้เซตนี้ยาวไปเลยนะมันก็โอเคใช้ได้ยาวๆและที่สำคัญคือมันฟรีนะฮะ โอ้ตอนนี้แน่นจมูกมาก <laughs> อากาศแม่งเปลี่ยน โอ้ตายตาย ยาดมช่วยไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ ผมว่าคืนนี้ฝนตกแน่เลยบ้านผมเนี่ย รู้เลยเนี่ยถ้าวันไหนแน่นจมูกแบบนี้เหมือนอากาศมันเปลี่ยนจากร้อนๆตอนเย็นมาเป็นแบบ เย็นๆเย็นๆตอนแบบค่ำๆแบบนี้เนี่ย ฝนตกแน่นอนคืนนี้แน่นจมูกเนี่ยเป็นคนแพ้อากาศ เป็นคนแพ้อากาศเนี่ยแน่นจมูกมากเลยเป็นคนเป็นภูมิแพ้พูดผิดเป็นภูมิแพ้ถ้าอากาศเปลี่ยนปุ๊บอย่างเงี้ยมาเลยจมูกแน่นเลย ไม่เก็บขยะแบบนี้ไอ้คาดอยู่ไม่ไกล เออว่ะเราแบบแม่งฟาร์มไม่เก็บขยะเลยดีกว่าเนี่ยชินจากตัวเก่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเลเวล99จริงๆแล้วไม่มีตังค์เปลี่ยน high class ก็เดี๋ยวเดลจากตัวหลักมา อย่างที่บอก0 บาท The Series จริงแต่ไม่ซีเรียสขนาดนั้นไม่ได้มา fix ตัวเองว่าไม่ได้คุณต้องไปหาเงินนะไม่ได้คุณต้องไปทำอย่างนู้นอย่างนี้นะ เราจะทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็อะไรที่แบบสนุกสนุกเราก็อัดฉีกเข้าไปนิดหน่อยนะครับผมเช่นสมมติกิโยจะไปเปลี่ยนกิโยคุณต้องรอ3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยผมก็ไม่มาให้คนดูรอหรอกผมก็ เติมใบเปลี่ยนไปจบๆเพราะมันก็ค่าเท่ากันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการเล่นกรณีไอ้เงินเปลี่ยน high class นี่ก็เหมือนกันจริงๆมันส่งผลแหละเพราะมันต้องหาเงินล้านกว่าไงแต่ว่าถามว่ามันส่งผลแล้วมันแบบ อาจจะทำให้ไม่สนุกอะผมก็ไม่ได้ fix ตัวเองขนาดนั้นนะไม่ต้องมาแบบว่าเติมเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นไอใบคูณ EXP เนี่ยที่เราต้องไปเอาเจโลปี้ปั๊มใช่ไหมซึ่งถ้าเราเอาเจโลปี้ไปปั๊มอะไปปั๊มวันละวันนี้เนี่ยมันจะได้วันละ5เล่มอยู่แล้วเราก็สบายๆแต่ว่าผมก็ขี้เกียจอะผมก็เติมจบ แต่เราก็สมมุติว่าเราปั๊มมาอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่พอสนุกอะไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้น คอร์สฟ้าเวอร์ใหม่มาก็ต้องปั้นใหม่อีกใช่นะฮะมันเป็นกิจกรรมดึงคนแหละเขาว่าคงใช้คอร์สฟ้าเซตเก่าเนี่ยไปสักปี2ปีอะจนกว่าไอ้กิจกรรมนี้มันจะดึงคนไม่ได้แล้วอะผมว่าเขาถึงจะเอาคอร์สฟ้าใหม่มาซึ่งจากยอดคนเล่นที่เห็นอยู่ตอนนี้ผมก็มั่นใจเลยว่าไอ้คอร์สฟ้าเก่าเนี่ยมันยังดึงคนได้เยอะอยู่นะเราก็จะได้เซตคอร์สฟ้าเนี่ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวอนาคตมันก็มีคอร์สฟ้าใหม่มาอีกแหละ แต่ดีนะผมมองว่าดีนะคือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหแย่จังเลยแต่จริงๆมันดีนะคือคุณต้องมองในกรณีที่คุณเป็นคนเล่นด้วยมองเป็นคนทำพัฒนาเกมด้วยคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้คนเล่นเนี่ยมันรักษาระดับเลเวลอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีรักษาระดับเลเวลคนเล่นให้ได้เพื่อให้เกมมันไปต่อได้นั่นเองนะเพราะงั้นมันก็ต้องมีอะไรบ้างแหละที่มันแบบมี ให้รู้สึกหงุดหงิดหน่อยอะแต่ถ้าคิดว่าเราทำเพื่อเกมก็โอเคนะฮะ ลองเทียบเป็นโบ10กับธนู100บวก7ทั้ง2ใส่ AS card สรุปของฟรีแรงกว่าใช่ไหมถามหน่อยสิท็อปเอเวนโบนี่ใส่ลูกธนูเอเวนปะ น่าจะไม่ถูกปะเพราะว่าถ้าใส่ลูกธนูเอเวนด้วยมันต้องแรงกว่าแน่นอนแต่ว่าก็อย่างว่าแหละคือเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินขวนขวายซื้อเอเวนโบบวก10เนาะ ถ้าใส่ลูกธนูเอเวนด้วยไม่น่าจะเบากว่านะแต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เล่น Ranger Arrow แท้ด้วย ไม่มีเงินให้เบิกผมมีตัวหลักก็มีเงินอยู่แค่มาฝากเดียวหน่อยละกันคุณบารุ เลน108ไปเวลไหนดีครับให้ทัน120ให้คอร์สหัวใจตีหุ่นไปไหนดีอีกไหมคือจริงๆแล้วว่า arrow หุ่น arrow แมกมาไปก่อนก็ยังได้อยู่นะแต่ถ้าจะให้เร็วๆเลยก็เดิน quest อีเดนไปด้วยครับซึ่ง YouTube ช่องซิก้ามีสอนเดิน quest อีเดนครับผมนี่ฮะ quest อีเดน100ถึง110นะฮะแล้วก็มี110ถึง120ด้วยนะฮะก็ลองเข้าไปดูกันได้พิมพ์ว่า quest อีเดนแล้วก็เป็นวักซิก้าใน YouTube ก็เจอเลยครับ <laughs> ขายของหน่อย ระวังแพ้ขนแมว ขนแมวไม่แพ้หรอกเลี้ยงมาตั้งนานแล้วถ้าแพ้ขนแมวมันแพ้ไปนานแล้วนี่แพ้อากาศ ใส่เอเว่นด้วยเหรอเอเว่นเบากว่าอีกเหรอ เฮ้ย มันเป็นไปได้อย่างไร อ่ะแต่ถ้าเคยบอกเขาทดลองแล้วผมก็เชื่อเพราะคนทดลองอ่ะเขาทดลองมาแล้วอ่ะ ธนูฟรีคือใส่ลูกธนูธาตุได้ด้วย แต่ผมใส่เซตไววิงนะก็เซตไววิงมันก็เราใส่เอเวนโบมันก็ใส่เซตไววิงได้อยู่ดีอ่ะมันก็ค่าเท่ากันอ่ะก็แสดงว่ามันดีกว่าจริงๆนะสวัสดีจาเรมสวัสดีครับตัวนี้สายฟรี0 บาท0 เซนีเลยไหม ถามว่า0 บาทไหมอะ0 บาทแต่ถามว่า0 เซนีไหม0 เซนีไหมนี่หมายถึงอะไรบ้างอะถ้าซื้อพวกยาเร่งอะไรอย่างงี้ก็ซื้ออยู่ครับ FC ครับเธอทำคลิปรีวิวช่องพี่ด้วยเหรอขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีด้วยนะสวัสดีใน YouTube ด้วย สวัสดีนะครับเล่นแป๊บเดียวเวลจะอัพอีกแล้วดีกว่าคุกแน่ๆใช่คุกนี่แม่งเดินไปเดินมาแม่งเวลไม่ขึ้นเลย ยังไงขอบคุณมากนะขอบคุณมากที่เตือนสติให้กลับมาที่นี่นะถึงจะหาตี้ไม่ได้ก็เถอะใครหาตี้ไม่ได้นะฮะกดนี่เลยครับผมกดค้นหานะฮะหนอนแดงนะฮะพระนอกด้วยฮะเนี่ยคอยกดจอยเข้าไปเมื่อกี้มันเต็มไงนี่ก็เต็มอีกแล้ว หนอนแดงยัน99นะฮะจัดไปจอยตี้ครับผม ได้ตี้เรียบร้อยแล้วครับผม แทงยูแทงยูได้แล้วตีหนอนแดงสบายอู้อ๋อไม่ใช่ <laughs> นิสัยเสียจริงเลยไอ้พวกแบบห้องน้ำแป๊บเนี่ย ห้องน้ำแป๊บอะไรแป๊บเนี่ยแม่งยังมีความแบบ แย่ใช้คำว่าแย่แล้วกันนะฮะยังไม่อยาก18บวกมากนะฮะใช้คำว่าแย่แล้วกันยังไม่แย่เท่าไอ้พวกมาโควิง นี่แม่งแย่จริงนะฮะ รับเลเวอร์แดงบวก12มาใส่เลย แต่แพ้บิ๊กคอร์สอันนั้นมันสุดจริงโอ้โหไม่แน่นอนอยู่แล้วบิ๊กคอร์สนี่แม่งสุดยอดเลย เราจะปั้นโอโบโรโอโบโรด้วย <laughs> สวัสดีบีจ้าสวัสดีบีอุ้ยโทษโทษ ลองแล้วธนูฟรีแรงกว่านิดหน่อยแถมใช้ลูกธรรมดาเทียบยิงแมกมาไม่เปลืองลูกแพง กลายเป็นดีไปอีกนะโอเคโอเคขอบคุณมาก เตรียมแก้ไขที่ตัดจากเซิร์ฟเวอร์มานานนะ2 วันไม่ได้เล่นใจจะขาด มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงได้แบบไม่ได้เล่นมา2 วันนะเพราะถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์หรอหรือยังไง เอาอะมีคนเล่นโลคานูด้วยว่ะ โลคานูก็แอบน่าเล่นนะ แต่ไม่อะ ในวันที่มีคลาส3แบบนี้ใครเขาจะเล่นโลคานูกันไม่ใช่แล็กเอ็ม แล็กเอ็มยังพอไปเล่น Triangle Shot ได้ เอ๊ะเดินเร็วด้วย เอาตีแล้วพาแม่ไปหาหมอแป๊บ <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะหมายถึงว่าแบบไม่รู้ว่าเขาจะพาไปจริงหรือเปล่านะแต่ในใจเราก็จะแบบ <laughs> ในใจเราก็จะแบบเอ๊ะ มันไปจริงป่ะว่าถ้าสมมติมันพาแม่ไปหาหมอจริงๆแล้วเราไปเตะมันออกจากตี้เอ๊ะเราจะกลายเป็นคนบาปหรือเปล่าว่าอะไรอย่างงี้นะ มีอยู่ทีนึง ไปซื้อหมาแป๊บ ไปสร้างบ้านแป๊บ ไปเอาลูกเข้านอนแป๊บไอไปเอาลูกเข้านอนนี่ก็อาการเดียวกันกับพาแม่เลยพาแม่ไปหาหมอเลยก็คือว่าแบบ เอ๊ะมันไปจริงหรือเปล่าว่าถ้ามันไปจริงเราไปเตะออกเราจะบาปไหมว่า เออ ไอ้กลัวนิดหน่อยกลัวบาปแม่ เทคก็หุ่นฟางมันเลยไม่ได้กดธาตุแต่คือมีหลายๆคนเทคก็ให้ความเห็นไปทางเดียวกันนะ ร้อยกับเว้นโบสิบทดสอบเคลือบธาตุหรือยังธนูร้อยแรงจริง กาต้าอะไรที่ไม่ค่อยแพงและใช้ได้ยาวๆ กาต้านี่แหละครับชื่อกาต้าเลยครับ <laughs> ง่ายๆเลยฮะ กาต้าเฉยๆนี่แหละครับ แรงกว่าแน่นอนแรงกว่ากาต้าที่แจกแน่นอนนะฮะ รอไปเปลี่ยนตอนร้อยเลย มันเกิดอะไรขึ้นใช้ ID ลองเข้าได้เหรออันนี้ไม่ทราบจริงๆครับผม